สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะมื้อนี้ค่ำอ่าวันเสาร์นะคะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าว <laughs> เว้าก็บ่สิบ่ทองเฮ็ดกับข้าวค่ำไปนิดนึงนะคะสิทุ่มสิบนาทีแล้วนะคะสิตำ Carrot กินกับทอดปีก ไก่นะคะเดี๋ยวมาเบิ่งส่วนผสมนะคะว่ามีหยังแน่ ตำ Carrot เฮาฮะนะคะก็มีง่ายๆก็มีส่วนผสมพริกนี่แหละค่ะพริกกระเทียมมะเขือเทศ บักนาวนะคะมีผงชูรสมีน้ำปลาแล้วก็แต่ว่าเฮาสิใส่อันนี้นะคะลงไป แอนโชวี fillet นี่นะนี่ล่ะ fillet มันเป็นคือจั่งปลาน้อยๆนะคะแต่ว่าใส่ มันคือเกลือว่าดองเกลือแล้วมันเค็ม มันก็มันก็คล้ายๆคือปลาร้าเฮานี่ล่ะค่ะแต่ว่ามันสิแซ่บมันสินัวนะคะ เอ่อดัดแปลงนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งนะคะวิธีการวิธีการตำนะคะ กะมาเบิ่งวิธีการตำ Carrot เฮานะคะกะเป็นง่ายๆคือตำบักหุ่งเฮานี่แหละค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากะตำบักพริกกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะกะใส่เครื่องปรุงเฮาลงไปคือ มะเขือเทศ พอดีบ่มีมะเขือเทศน้อยก็เลยใส่มะเขือเทศใหญ่ <laughs> ใส่ได้เบิดละค่ะอ่าแล้วก็บักนาว นะคะบีบใส่ในโคกเฮาก่อน เดี๋ยวนะคะใส่ผงชูรส ตำบักหุ่งคันบ่ใส่ก็บ่แซ่บ เสียงดังจักหน่อยนะคะในห้องครัวเพราะว่า อบผ้าอยู่ใส่เกลือโอ้ ใส่ผงชูรสลงไป อ่าดิฉันมักใส่กะปินะคะเวลาตำ กะปิเขาสิใส่ถุงไว้อยู่นี่เขา ใส่ในกล่องแหละแต่เขาใส่ในถุง อันนี้ใส่น้อยนึงบ่ใส่หลายนะคะใส่จัก ตะเปาะหนึ่งน้อยๆใส่หลายมันเค็ม ใส่มัน เพราะว่าบ่บ่ค่อยบ่หนักปานใดกับ กับปลาแดกบ่ค่อย ได้กินบ่แม่นว่าบ่อันนี้บ่แม่นว่าบ่กินกินค่ะกินกินปลาแดกอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ซื้อมันบ่มีก็เลยบ่ บ่กินบ่กินก็บ่เป็นหยังคันมีก็กิน ล้างมือก่อน แล้วก็ ใส่น้ำปลาลงไปน้อยนึงช้อนหนึ่งซะก่อนนะคะอย่ามันเค็ม น้ำปลา น้อยนึงใส่น้ำตาล <laughs> มักออกหวานๆจักน้อยใส่น้ำตาลจักน้อย ก็โขลกส่วนผสมลงไปนะคะให้เท่าให้เข้ากัน ส้มตำเฮา อันนี้ใส่ปลาเฮาลงไปตอนนี้มันก็ เดี๋ยวนะคะ ใส่ปลาเฮาลงไปก็ได้ มันสิเป็นตอน เดี๋ยวใส่ต้องใส่ส้อม มันอยู่ในเกลือ สิคาดว่ามันอยู่น้ำเกลือ สิเป็นตอนจั่งซี้นะคะ บ่เหม็นเดะ สิบ่มีกลิ่น บ่เหม็น แต่ว่ามันสิเค็มๆคือปลา คือปลาร้าเฮา คือปลาแดกตอนเฮานี่ล่ะค่ะ นี่เบิดแล้ว ใส่จนเบิด แฟนเขาเอา เราเอามากินกับขนมปังว่าซั่น โอ้ เบิดแล้ว โขลกลงไปนะคะ คันย้านมันเค็มเราก็เติมน้ำซุปลงไปน้อยนึง ใส่อันนี้เรานะคะ เพราะว่าเราใส่กะปิ สูตร สูตรแม่บ้านต่างแดนนะคะ <laughs> เราก็ใส่อันนี้เราลงไปบัดนี้ ใส่ Carrot เราลงไป บักหุ่งบ่ค่อยได้กินละค่ะ คันบ่ได้นี่อีหลีมันแพง ตำ Carrot ก็แซ่บคือกัน อาชีพที่ใฝ่ฝัน แต่เรียนสารคาม ตำบักหุ่งขาย โอ้ ผู้ใดว่าแม่ค้าตำบักหุ่งบ่รวยเด้อ ถอยรถออกมารถเก๋งพู้นเด้อ อุ้ยหอมนะคะ แล้วก็ชิม ทำการชิมนะคะ ชิมกับชิม โอ้ มาตักยากจ้ะ อืม อืม มาตรฐานค่ะกับฝีมือ มันบ่ใส่หยังก็แซ่บเด้อล่ะ แซ่บค่ะก็แซ่บ มาตรฐาน คิดว่าบ่จำเป็นต้องปรุงเพิ่มนะคะ แซ่บแล้ว ตำดูหลายกาใส่ได้เบิด นี่นะคะ ตำบักหุ่ง ตำบัก Carrot เราเอาใส่นี่เลยค่ะเรียบร้อย นี่นะคะ ตำ Carrot ที่จริงมีอ่าข้าวโพดต้ม พอสิฝานใส่จักหน่อย <laughs> ก็สิแซ่บ จะกินกับทอดไก่นะคะ ทอดปีกไก่ อ่า หน้าตาน่ากินบ่คะ เอาเดี๋ยวจังไงสิมาแนะนำการดัดแปลงอาหารนะคะ สำหรับผู้ใดบ่มีมีบ่มีอยู่ในบ้านเฮาดัดแปลงสามารถเฮ็ดกินได้เบิดล่ะค่ะ รสชาติก็แซ่บคือกันค่ะ อร่อยมาก สวัสดีค่ะ